สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา ประกอบนะครับ หัวคอปเปอร์นะครับ สายลมนะครับ กับ ท่อนะครับ ท่อยางทนแรงดันนะครับ ก็จะเป็นคอปเปอร์หัวแบบนี้เขาจะเรียกว่าตัวหางปลานะครับ ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ก็จะเป็นหัว PH กับ SH นะครับ สองอย่างนี้นะครับ ไว้สำหรับ เสียบสายยางครับ ตัวนี้ก็จะไปเสียบกับตัวปั๊มลมนะครับ ส่วนก็ตัวนี้ก็อาจจะไปใช้งานกับปืนลมกับ หรือว่าจะเป็นพวกหัวเติมลมนะครับ ผมก็จะทำการหล่อลื่นนะครับ ด้วยจาระบีหรือน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ใส่ตรงหางปลานี่ครับ แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ผมก็จะทำการหล่อลื่นนะครับ นิดหน่อย ก็ใส่สายรัดก่อนนะครับ หล่อลื่นนิดหน่อยนะครับ ก็ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทำเหมือนกันเลย ผมก็ ทำการหล่อลื่นนะครับ ด้วยน้ำมันเครื่องหรือว่าจาระบีนะครับ เมื่อกี้ผมลืมใส่นะครับ ตัวเข็มขัดนะครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ ยัดลงไปได้เลย สายตัวนี้นะครับรูโตนะครับ8มิลนะครับ หรือว่า 8.5 มิลนะครับ ยัดไปเลย สายตัวนี้ หาซื้อ ได้ตามร้านปั๊มลมนะครับ ทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการ ขัดเข็มขัดได้เลยนะครับ สองฝั่ง สายตัวนี้ผมเป็นสายสั้นนะครับ ประมาณ2 เมตรนะครับ เอาไว้ใช้งานใกล้ๆนะครับ ก็ คลายเข็มขัดแล้วก็รัดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นหัวน็อตเบอร์ 7นะครับ หรือว่าจะใช้ไขควงปากแบนก็ได้นะครับ ในการขันให้แน่น จะใช้ไขควงปากแบนนะครับ ขันให้แน่นเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ การต่อหัวคอปเปอร์กับสายลมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ